รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไปสามารถรับชมได้ทุกวัย
รายการนี้ถ่ายทำภายใต้มาตรการปลอดภัย ทีมงานดาราและผู้เข้าร่วมรายการทุกคนผ่านการตรวจโควิด การถ่ายทำครั้งนี้จึงเริ่มขึ้น หลังจากที่ผลตรวจของทุกคนออกมาว่าไม่พบเชื้อ
workpoint ช่อง ยี่สิบสาม ร่วมกับบริษัท สามร้อยหกสิบ องศาเอนเตอร์เทนเมนต์จำกัด บริษัทตราแม่ครัวจำกัด เสนอ บ้านอิ่มสุข
สวัสดีครับผมปอ อรรณพครับผม ผมอ่ะผอมง่าย
ครับ
กล้ามเนื้อหายเร็วอะไร
แต่มีติดอีกหนึ่งอย่าง ติดน้องหมา
ติดหนี้ <laughs> ไม่ใช่
ถ้าของเก่าที่เรานำเข้ามาแล้วเรารู้สึกไม่สบายใจมีทางแก้อะไรได้บ้างนะครับ ต้องบอกเลยง่ายมากครับ
ตั้งแต่เปิดบ้านอิ่มสุขมาไม่เคยมีใครพูดแบบนี้
เอาเป็นว่าเดี๋ยวมีอะไรให้ช่วยเดี๋ยวผมเรียก
สุดท้ายเป็นลูกมือแล้วกัน
ครับ
สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่บ้านอิ่มสุขค่ะ อาณาจักรเล็กๆที่จะมาเติมเต็มความสุขในบ้านของคุณด้วยสองมือของเรา ทั้งเรื่องของศาสตร์ฮวงจุ้ย ตกแต่งบ้านอย่างไรให้รวยๆเฮงๆปังๆนะคะ และรวมถึงเมนูกินหรูหลักร้อย ใช้เงินแค่หลักร้อยเท่านั้นก็เนรมิตจานหรูไว้ในบ้านของคุณได้ค่ะ ทำได้อย่างไรต้องติดตามนะคะทั้งหมดถูกถ่ายทอดผ่านเรื่องราวของแขกรับเชิญพิเศษที่บอกไว้ก่อนเลยนะคะว่าสาวๆเตรียมกรี๊ดหน้าจอได้เลยเพราะเขาคือหนุ่มรูปหล่ออารมณ์ดี แถมมีเอกลักษณ์เฉพาะตัวนั่นก็คือเอวพริ้วมากๆเลยเวลาเต้นค่ะ อะไรจะขนาดนั้นเราไปดูมุมอิ่มสุขของเขากันก่อนเลยค่ะ
ช่วงเปิดมุมอิ่มสุข หนุ่มหล่อเจ้าของฉายาเอวพริ้วต้องยกให้ปอ อรรณพ เพราะเดี๋ยวนี้ไม่ใช่เก่งแค่การใช้เสียงร้องแต่หนุ่มปอหันมาปรับลุคเข้าครัวจนมีคอร์สให้แฟนๆได้ชิมฝีมือว่าแต่งานชุกขนาดนี้มุมอิ่มสุขของหนุ่มปอจะเป็นมุมไหนกันนะ
สวัสดีครับผมปอ อรรณพครับผม วันนี้จะพามาดูมุมอิ่มสุขนะครับผมในบ้านของผมเองนะครับ เป็นมุมที่ชอบที่สุด อยู่แล้วรู้สึกมีความสุขที่สุดนะครับผมนั่นก็คือห้องนี้เลยครับ ห้องออกกำลังกายในบ้านนะครับ ในนี้ก็จะมีครบทุกอย่างเลยที่สามารถเล่นได้ทุกส่วนของร่างกาย อาจจะไม่ได้เยอะเหมือนขั้นฟิตเนสใหญ่นะครับ แต่ว่าเป็นห้องที่ได้มาช่วงโควิด แล้วก็สั่งอันนู้นมาอันนี้มาสิ่งที่เราชอบเล่น สิ่งที่เรารู้สึกว่าอ่ะเราออกกำลังแล้วเราได้กล้ามเนื้อเพิ่มมากขึ้น มีบาร์เอาไว้โหนเล่นหลังได้นะครับผมก็จะมีโซนที่เป็นดัมเบล ดัมเบลนี้ก็คือ เล่นได้ทุกส่วนของร่างกายเลยนะครับ ก็จัดมาเป็นเซตก็ประมาณหนึ่งไม่ได้เยอะมาก แต่ว่าเรารู้สึกว่าอ่าเป็นมุมที่เราอยู่แล้วมีความสุขมากก็คือห้องออกกำลังกายอันนี้นะครับ เวลาเรา อ่ากลับบ้านมาไม่มีเวลาเข้าฟิตเนสเราก็มาที่ห้องนี้ หรือแม้แต่เข้ามานอนก็มี เพราะบางทีเรารู้สึกว่าเข้ามาแล้วก็ไม่มีแรงแล้วก็อ่ะหลับไปตื่นมาอ้าวหุ่นดีเฉยไม่ใช่นะครับผมก็คือเหมือนเป็นมุมที่เรารู้สึกว่าเครียดมีความสุข หรือความรู้สึกอะไรเนี่ยห้องนี้จะเป็นห้องส่วนตัวของผม มาเปิดเพลงฟัง มาซ้อมเต้นต่างๆหน้ากระจกนะครับ แล้วก็ที่สำคัญเลยมันทำให้เราอ่ามีวินัยมากขึ้นนะครับ เพราะว่าของมันอยู่ที่บ้านแล้วอ่ะเรามีเครื่องอุปกรณ์ทุกอย่างแล้ว เราก็ต้องออกกำลังมันทำให้เราได้ฝึกวินัยไปในตัวด้วยนะครับ นี่เป็นไงเล่นปั๊บแขนมาเลย อ๋อ อ๋อนี่ก็คือมุมอิ่มสุขของผมปอนนกครับ
ว้าว สาวๆกรี๊ดกันลั่นเลยนะคะ กับความหล่อของเขาค่ะ บ้านอิ่มสุขขอต้อนรับหนุ่มปออรรณพทองบริสุทธิ์ค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับพี่ปอสวัสดีครับ
โอ้โห <laughs> อะไรจะขนาดนั้นนะคะ เมื่อสักครู่ที่เห็นในภาพ โอ้โห ออกกำลังกายหนักมากเลย
ครับ ออกกำลังกายครับเพราะว่าผมอ่ะผอมง่าย
ครับ
กล้ามเนื้อหายเร็วอะไรเงี้ยคือตั้งแต่เด็กจะเป็นคนแบบโดนเรียกว่าไอ้แห้งไอ้อะไรเงี้ยเราก็เลยแบบรู้สึกว่าเราต้องออกกำลังตลอดอะไรเงี้ยเพื่อให้มันมีกล้ามเนื้อขึ้นมาครับ
อ๋อ โอ๊ยตายแล้ว แล้วมันช่วยได้จริง ๆ หรือเปล่าคะ
มันก็ช่วยเพราะว่าผมเป็นคนเมื่อก่อนกินน้อยมากกินข้าวได้นิดเดียวอะไรเงี้ยแต่พอออกกำลังแล้วมันรู้สึกว่ามันทานได้มากขึ้นแล้วก็
อืม คือ อ๋อ
รู้สึกว่าเหมือนพอเรามีกล้ามเนื้อแล้วก็โอเค happy ขึ้นอะไรเงี้ย
มีคนที่แบบออกกำลังกาย แล้วเลยทำให้รู้สึกใช้พลังงานเยอะ ก็จะกินเยอะอีก
อืม กินเยอะขึ้นแล้วก็เผาผลาญได้ดีขึ้นมันก็ทำให้เหมือนร่างกายก็อยากอาหารอะไรเงี้ยครับ
อันนี้ บาลันซ์ยังไง แต่ต้องบาลันซ์ให้ดี
ต้อง balance ให้ดี
ไม่อย่างงั้นเดี๋ยวเพละ
ผมว่าคนเรามันไม่ได้หยุดออกกำลังกายแล้วจะเพลทุกคนมันอยู่ที่ genetic เดิมของแต่ละคนแต่ของผมอ่ะเป็นอีกแบบหนึ่งก็คือเป็นแบบผอมมาก
ครับ
หยุดออกกำลังปั๊บก็จะกลับไปอาจจะผอมเหมือนเดิมใช่
มันจะมันจะฟีบเร็ว <chuckles> เพราะฉะนั้นต้องออกกำลังกายต่อเนื่อง
ใช่ครับ
บ่อยแค่ไหนคะใน หนึ่ง สัปดาห์
สัปดาห์หนึ่งก็พยายามให้ได้สักสามวันขึ้นไป
สาม วัน
ค่อยๆเริ่มครับดูร่างกายเราเนี่ยแหละว่าวันนี้ลองเริ่มต้นถ้ามันหนักเกินไปก็อาจจะค่อยๆไต่ระดับขึ้นไป
ค่ะ เป็นผู้ชายที่มีหลักคิดมาก ๆ นะคะ ลองไปทำดูท่านผู้ชมคะจะได้มีพลังงาน
ช่วงแรกยากหน่อยแต่สู้สู้ครับพอเราทำติดติดติดกันแล้วเนี่ยเดี๋ยวมันจะติดเป็นนิสัยมันจะมีกฎ
แห่งความสู้
ยี่สิบเอ็ด วันที่ผมเคยลองไม่ว่าจะอะไรก็ตามที่เราทำติดกัน ยี่สิบเอ็ด วันมันจะกลายเป็นเข้ามาเป็นนิสัยแล้วเราจะขาดมันไม่ได้เหมือนเวลามันจะมีคนบอกว่าชอบใครลองแบบส่งข้อความไป
อ๋อ นี่เคล็ดลับใช่ไหม
ให้ครบยี่สิบเอ็ด วัน
<chuckles>
วันที่ ยี่สิบสอง เนี่ยลองหยุดส่งดูเขาจะสงสัยว่าทำไมวันนี้เราหายไปไหนเพราะมันเป็นเหมือน
และ หายไปไหน อื ม
สิ่งที่แบบเคยชินเคยชินเคยชินเราได้รับจนมันชินแล้ววันหนึ่งมันหายไปเนี่ยมันมันจะรู้สึกคิดถึงออกกำลังกายก็เช่นกันนะครับ
ว้าว แต่ว่าคุณก็ทำให้ทุกคนเซอร์ไพรส์ในความสามารถอันนี้มาก ๆ เลยนะคะนอกจากเอวพริ้ว
ขอบคุณครับ นอกจาก เอ็ม แล้ว
<laughs> ท่านผู้ชมคะ ถ้าหากว่าติดตาม ไอ จี หรือติดตาม Facebook ของหนุ่มปอก็จะเห็นนะคะว่าจะชอบโชว์สเต็ปแล้วแบบเอวพริ้วมาก ๆ ไปดูภาพกันเลยค่ะ
โอ้โหมีภาพโชว์
โอ้โฮ เป็นไงล่ะ <laughs> โอ้โฮ
อยากจะโชว์ตรงนี้เลยแต่เกรงใจพี่ปอ
ไม่ค่ะ อยากให้โชว์เหมือนกันครับ แต่ว่าความที่แบบในภาพ โอ้โฮ เต็มที่จริง ๆ เลยนะ
ครับผมก็ไม่มีตรงกลางครับ
ไม่ <laughs> สุด ๆ ไปเลยนะไม่มีตรงกลาง
หยุดหยุดเลยเต้นเต้นเลยอะไรเงี้ยคือเหมือนผมเป็นคนที่แบบอ่ะอย่างเวลาเต้นเวลาอะไรเงี้ยมันเหมือนเรารู้สึกว่ามันมีอะไรมาเข้าสิงเรา
โอ้โฮ นี
ให้ให้ให้เราเป็นแบบนั้นอะไรเงี้ย
่ นี่ นี่แหละเป็นเสน่ห์ของคุณนะ ก็เชื่อว่าแฟนคลับก็จะรักตรงนี้ ตรงที่หนุ่มปอเขาจะแบบธรรมชาติจริง ๆ นะคะ
ครับ
นั่นคือติดออกกำลังกาย
ใช่
แต่มีติดอีกหนึ่งอย่าง ติดน้องหมา <laughs>
ติดหนี้ <laughs> ไม่ใช่
ติดนี่ไม่อย่าติดนะ น่ากลัวมากเลยนะคะอ่ะใช่
โอเคไม่ไม่ติดดีที่สุดครับ
ติดน้องหมาค่ะ ยังไงคะ เล่าให้ฟังหน่อยค่ะ ตอนนี้มีกี่ตัวคะ
ก็ สองตัวครับสองตัว
ชื่ออะไรคะ
Winter กับ Summer ครับ
ชื่อเลิศมากอะ เป็นลูกครึ่งเหรอคะ
อยากตั้งให้มันดูแบบอินเตอร์นิดนึงจะตั้งอีนวลเหมือนสมัยเด็กๆก็ไม่ได้เออ
เขาเป็นพันธุ์อะไรคะ ตั้งได้ไม่มีใครห้ามนะ
อีนวลอีทองอะไรเงี้ยตอนอยู่ต่างจังหวัดไงแต่พอเข้ามาอยู่กรุงเทพปั๊บก็
อืมอืม
Winter Summer ชื่อ Winter เนี่ยมันคือตัวแรกที่เอามามันมาในวันที่แบบเหมือนเขาพยากรณ์ว่าหนาวที่สุดของไทยคือวันนั้นอะไรเงี้ย
ค่ะ ติดเขามากขนาดไหนคะที่บอกว่าติดเนี่ยค่ะ
เวลาเล่นกับมันเราก็จะมีความสุขเวลาฝนตกเนี่ยนะโทรหาที่บ้านไม่ได้บอกให้เก็บผ้าหรือว่าระวังไม่สบายนะบอกว่า
ค่ะ
ดูหมาให้ด้วยนะเดี๋ยวมันเปียกฝนอะไรเงี้ย
อุ๊ย อย่างอื่นไม่ห่วงเลยห่วงน้องหมา
น้องที่บ้านนี่จะรู้เลยอ่าเอาหมาเข้าบ้านให้หน่อยเดี๋ยวให้หมื่นนึงอะไร
โอ้โฮ ตายแล้ว
แบบดูแลหมาให้หน่อยอย่าให้มันเปียกนะ
ทีหลังมาจ้างพี่ปอก็ได้นะคะ <chuckles>
หรือแบบพาไปเอายาหน่อยหรืออะไรเงี้ย
เรียกว่าเป็นมุมอิ่มสุขก็คือมุมที่ติดน้องหมานั่นเอง
ติดมากครับ
มากกว่าออกกำลังกายอีกมั้งคะเนี่ย
ใช่คือเหมือนห่วงเขาอะครับคือหมามันพูดไม่ได้ไงแล้วมันก็ไม่รู้เรื่องฝนตกมันหมาพันธุ์นี้มันชอบเล่นน้ำครับ
อืม ครับ เขาให้พลังงานอะไรเราคะสำหรับน้องหมา
พอเห็นแล้วมันเหมือนแบบมันรักเราจังเลยอะมันแบบเออ
อ๋อ
มันเหมือนแบบโลกทั้งใบของมันมีแต่เราอะไรเงี้ย
โอ๊ย ตายแล้วเราคือที่หนึ่งของเขา
ในวันที่แย่ๆก็มีแต่มันนี่แหละที่แบบวิ่งมาหาเราอะไร
อ๋อ นี่ก็คือมุมอิ่มสุขของหนุ่มปอที่ได้ฟังแล้วก็ก็ยิ้มตามไปด้วยมันเป็นความสุขนะ
มีความสุขครับ
ความสุขอยู่ในบ้านของเรา
ครับ
บ้านหลังนี้เนี่ยเป็นความภูมิใจของน้องปอมากๆแล้วเคยมีความคิดไหมคะว่าเอ๊ะเราจะต้องตกแต่งอันโน้นย้ายอันนี้หลักฮวงจุ้ยคำนึงถึงไหมคะ
ครับผม ตอนที่จะซื้อบ้านเนี่ยก็พยายามไปหาว่ามีซินแสคนนู้นหรือมีใครที่แบบรู้จักมาดูให้อะไรเงี้ย
อืม
ซึ่งพอมาดูสองคนเขาก็จะมีหลักแต่ละอย่างไม่เหมือนกันคือศาสตร์แต่ละศาสตร์มันก็มีหลากหลายอ่ะ
ครับ
เราก็เลยแบบอ่ะงั้นไม่เชื่อใคร <laughs> เชื่อตัวเองแล้วกันเอาที่แบบ
โอ้โฮ ชัดเจนสุดเอาที่สบายใจ
เอาที่เราแบบสบายใจค่อยๆแต่งไปทีละห้องก็ดูของเราเองอันไหนที่มันจะเหมาะตรงไหนแล้วก็มีปรับเปลี่ยนอะไรไปแล้วแต่อะไรคือก็จะออกแนว modern หน่อยแต่จริงๆแล้วผมก็จะมีความแบบความชอบในความเป็นไทยๆหรือว่าของวินเทจอะไรเงี้ยครับที่เราจะเอาเข้ามาในบ้านเมื่อก่อนอยากมีบ้านเรือนไทยริมน้ำอะไรเงี้ยด้วยแต่อันนั้นมันอาจจะเป็นความฝันที่แบบไม่รู้จะเกิดขึ้นเมื่อไหร่นะครับแต่ว่า
ค่ะ อืม ค่ะ โอ้ขนาดนั้นเลย ค่ะ
พออย่างพวกของวินเทจหรือว่า อะไรที่เป็นของตกแต่งเก่าๆอะไรเงี้ยบางทีเราก็ชอบ
ของเก่าโบราณอะไรแบบนี้เหรอคะ
ของเก่าโบราณแต่ว่าก็ไม่เคยกล้าเอาเข้ามาบ้านเลยเพราะว่าได้แต่ชอบเพราะว่า
อ๋อได้แต่ชอบอ้าวทำไมอะคะ
เราก็กลัวเรื่องแบบเฮ้ยมีแบบสิ่งลี้ลับหรือเปล่ามีเจ้าของเก่าหรือเปล่านี่แหละครับเป็นเหตุผลที่ผมอยากมาบ้านอิ่มสุขอยากจะถามอาจารย์เหมือนกันครับผมก็อยากืได้คำตอบครับ
อ๋อ ค่ะ อ๋อ อ ม ดีมากเลยค่ะแล้วเชื่อว่าท่านผู้ชมก็คงจะสนใจคำถามนี้ของน้องปอเหมือนกันนะคะเราอดใจรอสักครู่ค่ะน้องปอคะท่านผู้ชมคะช่วงหน้าห้ามพลาดเลยนะคะกลับมาฟังคำตอบจากอาจารย์พรหมญาณรัตนญาณพิโมกข์ในช่วงคุยลั่นบ้านกับศาสตร์สร้างสุขกับหนุ่มปออรรณพค่ะ
ครับ
นิมนต์พระครับไปเจิมหรือใช้น้ำพระพุทธมนต์ที่มีการสวดเจริญพระมนต์ในช่วงเช้าเนี่ยนะครับหรือช่วงเพลก็ตามเนี่ยนะครับไปประพรมน้ำพระพุทธมนต์บริเวณที่เป็นของเก่าเหล่านั้นนะครับ
บ้านอิ่มสุข ช่วงคุยลั่นบ้านกับศาสตร์สร้างสุข สนับสนุนโดยผลิตภัณฑ์ตราแม่ครัว น้ำดื่มตราสถานีรักโลก
<laughs> กลับเข้าสู่บ้านอิ่มสุขในช่วงคุยลั่นบ้านกับศาสตร์สร้างสุขเรื่องราวที่น่าสนใจของหนุ่มปออรรณพนะคะ
ครับผม
ช่วงที่แล้วทิ้งคำถามไว้
ผมก็จะมีความแบบความชอบในความเป็นไทยๆหรือว่าของวินเทจอะไรเงี้ยครับที่เราจะเอาเข้ามาในบ้านแต่ว่าก็ไม่เคยกล้าเอาเข้ามาบ้านเลยกลัวเรื่องแบบเฮ้ยมีแบบสิ่งลี้ลับหรือเปล่ามีเจ้าของเก่าหรือเปล่า
อืม ค่ะ อ๋อ เราไปฟังคำตอบพร้อมกันนะคะกับอาจารย์พรหมญาณรัตนญาณพิโมกข์สวัสดีค่ะอาจารย์คะ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับคุณปอคุณอรรณพนะครับแล้วก็ผู้ชมรายการบ้านอิ่มสุขทุกคนครับ
อาจารย์คะขอคำตอบให้หน่อยเรื่องของของตกแต่งบ้านที่เป็นของโบราณแบบนี้จะมีอะไรติดมาหรือเปล่าคะ
อื
สำหรับคำตอบนี้นะครับต้องบอกว่าเป็นคำตอบที่ต้องเอาใจคนที่รักของเก่าแล้วก็คนชอบสไตล์วินเทจนะครับหลายคนนี่นะครับต้องบอกอย่างนี้ว่าเวลาที่เราซื้อของเก่าเข้าบ้านเนี่ยจะกังวลในเรื่องของภูตผีวิญญาณสิ่งที่ไม่ดีตามติดมากับของเก่าเหล่านั้นนะครับซึ่งเป็นเรื่องปกติเพราะเราไม่รู้ที่ไปที่มาของที่เราซื้อมานะครับในเรื่องของความเชื่อและเรื่องของจิตวิญญาณต้องบอกอย่างนี้ครับว่าไม่ได้หมายความว่าของเก่าทุกชิ้นเนี่ยจะมีพลังไม่ดีติดเข้ามาคราวนี้ประเด็นคำถามคือถ้าของเก่าที่เรานำเข้ามาแล้วเรารู้สึกไม่สบายใจมีทางแก้อะไรได้บ้างนะครับต้องบอกเลยง่ายมากครับอันดับแรกเลยนะครับในวันที่เราทำพิธีไหว้หรือทำพิธีขึ้นบ้านใหม่นะครับผมก็จะแนะนำว่าถ้าเรามีของเก่าวางไว้ในบ้านอยู่แล้วนะครับนิมนต์พระครับไปเจิมหรือใช้น้ำพระพุทธมนต์ที่มีการสวดเจริญพระมนต์ในช่วงเช้าเนี่ยนะครับหรือช่วงเพลก็ตามเนี่ยนะครับไปประพรมน้ำพระพุทธมนต์บริเวณที่เป็นของเก่าเหล่านั้นนะครับและก็ขอให้มีอะไรต่างๆที่ไม่ดีเนี่ยที่ติดตามมาก็ขอให้สลายไปในวาระนั้นจะเพิ่มความสบายใจให้กับคนที่อยู่บ้านและเป็นสิริมงคลกับคนที่นำของเหล่านี้เข้าบ้านด้วยเช่นเดียวกันเป็นการสลายพลังไม่ดีและเพิ่มเติมพลังดีเข้ามาอยู่ในบ้านของคุณครับฉะนั้นของเก่ามีค่ารักษาไว้ได้แต่ถ้าไม่สบายใจลองนำวิธีที่ผมแนะนำไปใช้ครับและนี่คือเคล็ดลับดีๆครับจากชัยภูมิมงคลพรหมยานหวังว่าจะเป็นประโยชน์กับผู้ชมทุกท่านนะครับสวัสดีครับ
ค่ะขอบคุณมากค่ะ
ขอบคุณครับอาจารย์ได้คำตอบแล้ว
โอ้โฮเรียกว่า นะเป็นความรู้เป็น
ใช่ ครับ
ข้อแนะนำที่ดีจากอาจารย์
ใช่เอาไปปรับใช้ได้นะครับใคร่มีความเชื่อใครแบบสนใจเรื่องพวกนี้ผมว่าก็เอาคำแนะนำของอาจารย์ไปใช้
ใช ค่ะ ครับ เอาละค่ะนั่นคือศาสตร์สร้างสุขนะคะตอนนี้ถึงเวลาเล่นเกมกันแล้วค่ะมาบ้านอิ่มสุขต้องเล่นเกมนะกับเลือกออกเลือกเข้า
ครับผม ได้เลยครับ ครับ
in out สร้างสุขค่ะ
หนุ่มปอมาทั้งทีต้องวัดใจซะหน่อยแล้ว ว่าถ้าต้องเลือกสิ่งใดสิ่งหนึ่งเพื่อสะท้อนตัวตน หนุ่มปอจะตัดสินใจเลือกอะไร
เริ่มกันเลยกับคำถามแรกนะคะเลือกออกก่อนนะคะ
ครับ ครับ
ถ้าน้องปอจะต้องตัดสินใจนำสิ่งใดสิ่งหนึ่งออกไปจากบ้าน
ครับ
น้องปอจะเลือกสิ่งใดออกไประหว่างน้องหมากับเครื่องออกกำลังกายค่ะ
โอ้
คิดยากคิดหนักแน่นอนเรื่องนี้
เลือกเครื่องออกกำลังกายแล้วกันครับเลือกเครื่องออกกำลังกายแล้วกันครับ
เพราะ
เพราะว่าเราเล่นกับร่างกายได้คือมันมีแบบ bodyweight ได้วิดพื้นเอาอะไรเงี้ยหรือไม่ก็อุ้มหมาแล้วก็ออกกำลังแต่หมาขอไว้อยู่กับตัวที่บ้านดีกว่า
อืม ว้าว
ออกกำลังกายเดี๋ยวขับรถไปฟิตเนสเอา
เอาละค่ะเมื่อสักครู่เลือกออกตอนนี้เลือกเข้าแล้วนะคะ
ครับผม
ถ้าให้นำของตกแต่งไปตกแต่งในห้องนอนนะคะจะเลือกสิ่งใดเข้าไประหว่างกรอบรูปของน้องหมาแสนรักกับภาพของตัวเองที่ยืนร้องเพลงบนเวทีคอนเสิร์ตติ๊กตอกติ๊กตอกติ๊กตอก
เอารูปของตัวเองแล้วกันครับเอารูปของตัวเองแล้วกันครับ
โอ้ยพี่กำลังลุ้นอยู่ว่าน้องหมากำลังลุ้นอยู่ว่ารูปฉันรูปฉันเนี่ย
<laughs> น้องหมาอยู่ข้างล่าง
เอ
อ่าอยู่ในบ้านเขาก็เราดูได้เรื่อยๆ
อ นี
ครับผ่ม
ทำไมถึงเลือกรูปตัวเองบนเวทีคอนเสิร์ตคะ
ผมคิดว่ามันเวลาเราตื่นนอนหรือจะเข้านอนเวลาเราเห็นมันเราจะได้มีกำลังในการตื่นไปทำงาน
อื
เหมือนแบบเป็นภาพที่เป็นแรงบันดาลใจให้เราแบบอยากทำงานมากขึ้นอะไรอย่างเงี้ย
ม ว้าว
ใช่
ชอบชอบคำตอบนี้มากเดี๋ยวไปลองทำดูเพราะว่า
ลองทำดูเพราะว่าสร้างแรงบันดาลใจให้เรามันทำให้เราแบบอยากตื่นขึ้นมาทำงานอยากตื่นขึ้นมาแบบมีวันดีๆแล้วก็ไม่ท้ออ่ะสมมุติแบบเห็นภาพตัวเองแล้วแบบเออเราเคยมีวัน happy แบบนี้นะอะไร
ว้าวเป็นวิธีที่เราควรจะต้องลองทำนะคะท่านผู้ชมคะสุดยอดเลยค่ะนั่นคือเลือกออกเลือกเข้า
ขอบคุณครับ
in out สร้างสุขของหนุ่มปอเพราะชีวิตเราต้องเลือกและต้องเลือกสิ่งที่ดีที่สุดเสมอนะคะ
ครับผม
ทั้งหมดนั้นคือความในใจสะท้อนตัวตนของหนุ่มปอที่เป็นเพียงแค่ส่วนหนึ่งเท่านั้นเพราะอีกส่วนหนึ่งรออยู่ช่วงหน้านั่นคือเรื่องราวเกี่ยวกับอาหาร
ครับ อ่า
เชฟใหญ่มาเองนะคะท่านผู้ชมอย่าลืมนะคะแล้วรู้ไหมคะว่าเมนูคุณนี่ชื่อสุดยอดมาก
โอ้โหเชฟใหญ่เลย ชื่ออะไรครับพี่ปอ
กุ้งคั่วซอสไข่เค็มค่ะ
โอ้โหจะออกมาเป็นยังไงอ่ะ
เป็นไงล่ะ เป็นไงล่ะแค่ชื่อก็อลังการแล้ว
มีซอสไข่เค็มด้วย
ใช่
อ่าเดี๋ยวต้องลองดูว่าจะเป็นยังไง
ไม่ใช่แค่ลองดูนะต้องลงมือทำด้วย
ได้ครับผมผมเชื่อว่าผมทำออกมาได้แน่นอน
อ่า อ่าเดี๋ยวแฟนคลับและท่านผู้ชมนะคะรอติดตามหน้าจอในช่วงกินหรูหลักร้อยหน้าบ้านอิ่มสุขกับหนุ่มปออรรณพค่ะ
ก่อนจะไปดูลีลาของปออรรณพวันนี้เรามีข่าวประชาสัมพันธ์มาฝากค่ะ
เมื่อวันที่ ยี่สิบสี่ สิงหาคมที่ผ่านมา บริษัท สามร้อยหกสิบ องศาเอนเตอร์เทนเมนต์จำกัด โดยคุณธนินวัฒน์พัฒนาวีรคุณ ประธานบริหาร และดรวิรินทิรานาทองบ่อจรัสกรรมการผู้จัดการ ได้ผนึกกำลังร่วมกับมูลนิธิอาสาเพื่อนพึ่งพายามยากสภากาชาดไทย บริษัทเตตราแพคประเทศไทยจำกัด พร้อมองค์กรพันธมิตรอีกมากมาย ลงนามข้อตกลงความร่วมมือภายใต้โครงการ เก็บกล่องสร้างบ้านเพื่อมูลนิธิอาสาเพื่อนพึ่งพายามยาก เพื่อร่วมรณรงค์การจัดเก็บและรีไซเคิลกล่องเครื่องดื่มใช้แล้ว เป็นวัสดุก่อสร้าง ช่วยสร้างบ้านให้แก่ผู้ประสบภัย และชุมชนที่ได้รับความเดือดร้อนที่อยู่อาศัยทั่วประเทศ โดยภายในงาน คุณธนินวัฒน์พัฒนาวีรคุณ ยังได้ร่วมเสวนาในหัวข้อ บทบาทของพันธมิตรโครงการเก็บกล่องสร้างบ้าน ในฐานะสื่อสร้างสรรค์เพื่อสิ่งแวดล้อมอย่างยั่งยืน ที่เล็งเห็นถึงความสำคัญของโครงการ ต่อการรณรงค์จัดเก็บและรีไซเคิลกล่องเครื่องดื่มใช้แล้ว เพื่อเป็นประโยชน์แก่สังคมและสิ่งแวดล้อมต่อไป ผู้ที่สนใจเข้าร่วมโครงการสามารถนำกล่องเครื่องดื่มใช้แล้ว บริจาคได้ที่จุดรับกล่องได้มากกว่า หนึ่งร้อยห้าสิบ จุดทั่วประเทศ ดูรายละเอียดเพิ่มเติมได้ที่ Facebook สถานีรักโลก แล้วมาร่วมสร้างปรากฏการณ์ครั้งยิ่งใหญ่เพื่อสังคมและโลกของเราด้วยกันนะคะ
ตั้งแต่เปิดบ้านอิ่มสุขมาไม่เคยมีใครพูดแบบนี้
เอาเป็นว่าเดี๋ยวมีอะไรให้ช่วยเดี๋ยวผมเรียก
<laughs> สุดท้ายเป็นรูปมือแล้วกัน
ครับ เขย่าเซ็กซี่นิดนึง
ทำไม่ทำไม่เป็น
บ้านอิ่มสุข ช่วงกินหรูหลักร้อย สนับสนุนโดยผลิตภัณฑ์ตราแม่ครัว น้ำดื่มตราสถานีรักโลก มาถึงช่วงสุดท้าย เราจะได้เห็นลีลาของหนุ่มปออรรณพกับการเข้าครัว อยากเห็นซะเหลือเกินว่าจะพริ้วเหมือนเอวหรือเปล่า
กลับเข้าสู่บ้านอิ่มสุขในช่วงกินหรูหลักร้อยกับหนุ่มปออรรณพ
อุ้ยเซ็งดันเจอตัวแม่เต็มเต็ม
โอ้โห โอ้โหปรบมือดังๆเลย
เห็นกันขอบคุณครับ
โอ้โห ขอบคุณมากนี่ปลื้มมานานได้เห็นแบบจริงๆสดๆเป็นๆ
ทำไมครับ เป็นเป็นปกติเห็นตอนไม่เป็น
<laughs> เป็นๆอยู่ในอยู่ในวิดีโออยู่ในทีวี
อ๋อ ครับฉากเปิดนะครับผมไม่ได้ยากเลยครับคือมันอยู่ในสายเลือดของเราอยู่แล้วในความพริ้วในการเต้นนะครับผม
พริ้วซะขนาดนั้นนะคะแต่ต้องมาดูว่าทำอาหารจะพริ้วขนาดไหนนะคะกับกินหรูหลักร้อยของเราในวันนี้กับเมนูที่มีชื่อว่า
ขอบคุณครับ จะพริ้วหรือเปล่าใช่ไหมครับ กุ้งคั่วซอสไข่เค็มครับ
ไปดูส่วนผสมทั้งหมดกันเลยค่ะ
และวัตถุดิบที่เชฟปอจะเนรมิตโดดเด่นด้วยการเลือกใช้กุ้งตัวโตๆพร้อมกับเครื่องปรุงนานาชนิด ใครจดสูตรไม่ทันดูได้ที่ Facebook และ YouTube Channel สถานีรักโลกได้เลยค่ะ
นั่นคือส่วนผสมทั้งหมดของเราในวันนี้ค่ะพร้อมนะคะ
ครับผม พร้อมครับ
พร้อมแล้วค่ะลุยเลย
ปกติเวลาที่แบบผมเห็นแขกมาพ
ครับ
ี่ปอก็ต้องคอยช่วยใช่ไหมครับ
ใช่
วันนี้ไม่ต้องครับ
เอาจริงเปล่าคะ
สบายสบายยืนเฉยๆสวยๆดูผมทำ
อุ้ยตายแล้ว คุณจริงหรือเปล่าเขาตั้งแต่เปิดบ้านอิ่มสุขมาไม่เคยมีใครพูดแบบนี้
เอาเป็นว่าเดี๋ยวมีอะไรให้ช่วยเดี๋ยวผมเรียกครับ
<laughs> สุดท้ายเป็นลูกมือแล้วกันอ่า
ครับ กุ้งนะครับนี่คือกุ้งกุ้งขาวนะครับผม
กุ้งขาวแล้วก็เป็นกุ้งขาวที่สดแล้วก็แกะเปลือกอะไรเรียบร้อย
ใช่ครับผมเดี๋ยวเราจะหมักก่อนนะครับเพื่อให้กุ้งมีรสชาติเพิ่มขึ้นโดยใช้ซีอิ๊วขาวสูตรหนึ่ง
หมักด้วย ตราแม่ครัวฉลากทองนะคะหนึ่งช้อนโต๊ะเดี๋ยวเดี๋ยวค่ะเดี๋ยวค่ะต้องต้องแบบว่าช้อนเนาะช้อนเพราะเราจะใช้หนึ่งช้อนโต๊ะไง
หนึ่งช้อนโต๊ะนะ ไม่เป็นไรครับเก็บเก็บช้อนได้เลยเพราะว่าเชฟมาเองเชฟกะได้ครับผม
ทำไมอะคะ ทำไมอะคะ โอ้โห ขั้นสุดยอดและนี่คือซีอิ๊วขาวสูตรหนึ่งตราแม่ครัวฉลากทองนะคะขาดไม่ได้เลยและนี่คือ
แป้งทอดกรอบนะครับ
ตราฉลากทองอ่าเดี๋ยวเดี๋ยวพี่บอกกัน
อ่า ประมาณหนึ่งโบว์
หนึ่งซองของเราเลยเดี๋ยวตัดให้ค่ะเดี๋ยวตัดให้นะคะ เรียบร้อยค่ะเดี๋ยวก็เอากุ้งมาชุบแป้งแล้วลงทอด
ลงทอดได้เลยครับ
ติดไฟก่อนเลย ทำไมถึงไม่ชุบทั้งตัวล่ะคะทำไมเว้นส่วนหางไว้อะคะ
จะได้เห็นหางสีส้มๆสวยงามไหมครับ
อ๋อเคล็ดลับ
เบาไฟให้ผมนิดนึงครับพี่ปอ
ได้เลยค่ะเชฟค่ะ อ่ะอวดหน่อยอวดหน่อยโอ้โหสีสวยมาก
นี่ เริ่มมีสีเหลืองทองแล้ว จริงๆก็ได้แล้วนะครับ
ค่ะพอขึ้นมาก็ให้สะเด็ดน้ำมันก่อนนะคะ ว้าว
เดี๋ยวขอเอา
สีสวยมากค่ะ
แป้งอีกนิดนึงนะครับตรงนี้แหละอร่อย โอเค
แป้งเขากรอบด้วย ชุบ เรียบร้อยนี่พักไว้ก่อนนะคะขั้นตอนต่อไปทำซอสไข่เค็มกันเลยค่ะนี่ค่ะไข่แดงของไข่เค็มนะคะ
ครับผม ใช่เดี๋ยวเราจะใช้น้ำมันที่ทอดกุ้งนะครับใส่ลงไปประมาณสองช้อนโต๊ะนะครับ
ค่ะเชฟ ได้ค่ะเชฟ
เพราะว่ามันก็จะมีความหอมของกุ้งด้วย
สุดยอดค่ะเชฟ
นี่ก็กะเอานะครับ
<laughs> ทุกอย่างกะหมดถ้าเป็นมืออาชีพต้องกะใช่ไหมไม่ต้องตวงนะคะ
จริงๆตวงก็ดีที่สุดแต่ว่า เราเป็นแบบ
<laughs> กะได
กะได้นะครับ
้อ่า เปิดไฟนะคะ
และตามด้วยกระเทียมสับนะครับ นี่หอมแล้วโอเคใส่ไข่แดงได้เลยครับ
ได้ค่ะเชฟ
เป็นผู้ช่วยนะครับวันนี้
สุดยอดค่ะวันนี้สบายมากเลยค่ะ เราก็ต้องยีไข่ให้แตกเลยนะคะ
จริงๆไข่เค็มเนี่ยเวลาเรายีให้มันละเอียดเนี่ยเราดูตามความชอบของเราเลยบางคนชอบไข่เค็มที่มีเนื้อให้ได้เคี้ยวนิดนึงก็อาจจะไม่ต้องยีจนละเอียดมากแต่ใครที่ชอบไข่เค็มที่แบบมีความละเอียดเนียนๆเลยเนี่ยสามารถยีก่อนที่จะเอาลงไปผัดด้วยก็ได้นะครับเพื่อความเนียนมากขึ้นของไข่เค็มครับผม
โอ้โห
นี่แล้วก็ยีประมาณนี้นะครับ
สีสวยมากและหอมด้วยค่ะหอมมากๆเอาละค่ะพอได้ที่แล้วก็ปิดเตาเลยนะคะระหว่างนี้จะปรุงรสชาติแล้วด้วยน้ำจิ้มไก่ตราฉลากทองนะคะ
หอมไข่นะครับ น้ำจิ้มไก่ ประมาณห้าช้อนโต๊ะนะครับ
เดี๋ยวเขย่าก่อนนะคะ
เขย่าเซ็กซี่นิดนึงครับ
ชุบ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  ทำไม่ทำไม่เป็น
เชคเชค
ขนาดนั้นเลยนะคะ
ได้
อ่าเรียบร้อยค่ะต่อด้วยนี่เลยค่ะซอสหอยนางรมตราแม่ครัวขาดไม่ได้เหมือนกันอันนี้สำคัญสุดๆเราจะใช้ประมาณ
อ่า สองช้อนโต๊ะครับ
เยี่ยมมากค่ะ เพื่อความหอมกลมกล่อมอร่อยสุดๆไปเลยนะคะต่อด้วยซอสปรุงอาหารฉลากเขียวตราฉลากทองอีกหนึ่งช้อนโต๊ะค่ะ
ครับ
และตามด้วยน้ำดื่มตราสถานีรักโลกของเรานะคะ ขวดนี้เลยค่ะสามช้อนโต๊ะ จากนั้นนะคะก็เปิดเตาแก๊สอีกรอบหนึ่งที่เราจะต้องปิดตอนที่เราปรุงรสเนี่ยไม่งั้นเดี๋ยวทุกอย่างมันจะไหม้เกินไปนะคะ
เดี๋ยวไหม้ ครับผม
เอาล่ะตอนนี้ก็มา อุ่นร้อนให้ทุกอย่างเข้ากันนะคะ โอ้โหสีสวยมากเลย
หอมมากเลยนะครับตอนนี้
เอาละเดือดได้ที่เดือดได้ที่เราจะ
กุ้งลงเลยครับ
เราจะเติมกุ้งที่เราทอดไว้เมื่อสักครู่ลงไปเลยนะคะ คลุกเลยค่ะ
คลุกคลุกคลุก
โอ้โหน่ากินมาก
โอ้โห หอมมาก
เราจะโรยต้นหอมนิดนึงนะคะ ฟึบ โอเค
นี่
ว้าวในที่สุดได้เวลาจัดจานหรูกันแล้วเชิญเลย
ครับผม
นี่เรามาดูฝีมือหนุ่มปอกัน
นี่เรามี ผักนิดหน่อยนะครับ
อ๋อผักเรียงผักก่อนเลยใช่ไหมคะ
ใช่ และนี่คือเมนูที่เรารังสรรค์
นี่
กุ้งทอดซอสไข่เค็ม
นี่
แล้วก็โรยต้นหอมซอยไปนิดนึงนะครับ
ว้า วโอ้โหสีสวยมาก
เพื่อเพิ่มความสวยงาม
เรียบร้อยนี่คือผลงานชิ้นโบแดงณบ้านอิ่มสุขของหนุ่มปออนบนะคะกินหรูหลักร้อยของเรากุ้งคั่วซอสไข่เค็มค่ะ
โอ้โห กุ้งทอดกรอบๆเคลือบด้วยซอสไข่เค็มสูตรพิเศษ ตัดด้วยสีเขียวของผักสลัด ช่างลงตัวซะเหลือเกิน แถมอร่อยระดับเชฟปอแบบนี้ ใช้เงินแค่หลักร้อยเองนะคะ
และแล้วตอนนี้ได้เวลาชิมฝีมือตัวเองแล้วลุยเลยค่ะ
ครับผม นี่น่าทานมากนะครับ
สุดยอดอ่ะทั้งหอม
กุ้งเคลือบด้วยซอสไข่เค็ม
นี่โอ้โห ตัวโตๆนะแล้วก็แบบ ซอสไข่เค็มนัวๆมันต้องเรียกอย่างนี้
อืม
สุดยอด
สุดยอดครับอร่อยมากครับ
นี่เป็นไงคะรสชาติ
รสชาติอร่อยกลมกล่อมลงตัวมากเลยครับผม
ไม่อร่อยไม่ได้นะคะว่าเชฟใหญ่มาเองนะคะ <laughs> ไม่น่าเชื่อนะเราทำอย่างนี้ในบ้านเราได้
แต่อร่อยจริงอันนี้อร่อยทำง่ายด้วยนะครับจริงๆ
ใช่
ทำอาหารไม่ได้ยากเลยหาเมนูที่เราชอบแล้วลองฝึกทำดูครับ
นี่คือ อีกมุมหนึ่งของน้องปออรรณพนะคะ นอกจากจะเป็นศิลปินซูเปอร์สตาร์ร้องเพลงที่โดนใจคนทั้งประเทศนะคะ วันนี้ก็มาทำกินหรูหลักร้อยให้เราชื่นใจมากๆเลย บ้านอิ่มสุขในมุมของน้องปอเนรมิตง่ายๆ ด้วยวิธีไหนดีคะ
จริงๆแล้วบ้านเนี่ยมันเป็นแค่สถานที่นะครับผมจะทำให้มันมีความสุขจะอิ่มสุขได้เราก็ต้องเนรมิตบรรยากาศขึ้นมาสร้างด้วยด้วยตัวของเราเองบางคนอ่ะชอบใช้เวลาอยู่ข้างนอกไปโฟกัสกับคนนอกบ้าน
ค่ะ ค่ะ
ถ้าเราหันกลับมาโฟกัสกับคนในบ้านแล้วก็สร้างกิจกรรมร่วมกันผมเชื่อว่าครอบครัวก็จะอิ่มสุขแล้วก็มีความสุขเพิ่มมากขึ้นแน่นอนครับ
อื้อฮือ ฟังแล้วชื่นใจจริงๆนะคะ เป็นความน่ารักความอบอุ่นที่หนุ่มปอนำมามอบให้กับเราในวันนี้ บ้านอิ่มสุขขอบคุณมากๆเลยที่มาเยี่ยมนะคะ
ขอบคุณครับขอบคุณเช่นกันครับ
เอาสุดท้ายนี้ฝากผลงานหน่อยค่ะ
ครับผมก็ฝากในโซเชียลแล้วกันนะครับตอนนี้ก็จะมีละครเดี๋ยวจะทำเพลงนะครับก็ตามกันในอ่า
ค่ะ
Instagram ปอ underscore อนบได้ครับครับ
อ่า ขึ้นหน้าจอไว้อยู่แล้วนะคะ
เฮ้ยไปตามไอ YouTube Channel ผมด้วยได้ไหมครับ
อ่า ตามให้กำลังใจ
ครับผมปออรรณพเหมือนกันนะครับ
แน่นอนต้องตามให้กำลังใจอยู่แล้วนะคะขอให้
ครับผม
รวยๆเฮงๆ ดังๆ ครองใจมหาชนตลอดไปนะคะ
สาธุ
โอ้โห น่ารักมากๆ วันนี้กับหนุ่มปออรรณพนะคะนี่คือทั้งหมดที่เราส่งตรงถึงบ้านท่านผู้ชมค่ะ
ขอบคุณครับ
ไอเดียสร้างสุขสร้างพลังชีวิต ทั้งศาสตร์ฮวงจุ้ยและกินหรูหลักร้อยด้วยนะคะ ท่านผู้ชมสามารถรับชมรายการย้อนหลังได้ทาง Facebook และ YouTube Channel สถานีรักโลกค่ะ ศุกร์หน้าบ่ายสองโมงครึ่งพบกันอีกครั้งกับบ้านอิ่มสุขทาง workpoint ช่อง
ยี่สิบสามครับ
วันนี้เราสองคนลาไปก่อน สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
บ๊ายบาย
บ๊ายบาย
ขอขอบคุณบริษัทตราแม่ครัวจำกัด